앞으로 모실게요.
นะ
이야
อยากเดินเข้าไปใกล้แฟนคลับไหมครับ
팬분들 가까이 만나고 싶죠?
เชิญเดินเลยครับเชิญ
네, 앞으로 모실 게요.
โอเค เราจะเข้าสู่กิจกรรมที่สองของเรา นะฮะ ก่อนอื่นเดี๋ยวให้หนุ่มๆได้บ๊ายบายแฟนๆสักนิดหนึ่ง
자, 여기 앞에 계 신 팬분들 인사, 손인사 잠깐 해주시고.
นะครับ โอเค กิจกรรมที่สองของเราครับฟังดีนะฮะชื่อว่า Way Back to Melody
두 번째 코너 이름은 Way Back to Melody예요.
เกมนี้เรามีแขกรับเชิญครับ ขอเชิญคุณริชาร์ดครับผม ทีมงานจะเอาชาร์ตออกมานะครับ
네, 차트 가 준비되어 있을 거예요, 뒤에.
아, 차트, 와우. 좋아, 좋아.
ผมจะอธิบายกติกาให้ทุกคนได้ฟัง เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอให้เมโลดี้ทุกคนฟังก่อนนะครับ อย่าเพิ่งกรี๊ดเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกติกากัน
자, 이번 코너 어떻게 하는 건지 MC분 잠깐 설명부터 할게요.
네, 알겠습니다.
ก่อนเข้างานมาทุกคนจะมีหัวใจคนละหนึ่งดวง
들어오시면서 하트를 다 받으셨을 거예요.
ซึ่งให้เขียนคำอธิษฐานที่อยากจะขอกับ
아 하.
B2B
약간 소원을 적으라는 말씀을 드렸거든요.
네, 아.
คำอธิษฐานของคุณอาจจะเป็นจริง
그 소원이 오늘 이루어질 수도 있어요.
แต่จะเป็นจริงกับใครใน7คนเราต้องมาลุ้นกันนะครับ
근 데 어느 분이 그 소원을 이루어질지는 차트를 봐야 알게 돼요.
เพราะฉะนั้นครับทีมงานครับผมขอกล่องหัวใจหน่อยครับ
자, 우리 하트 뽑기부터 할게요.
ฟังดีๆนะฮะเกมของเราเล่นไม่ยากเดี๋ยวจะให้7หนุ่ม B2B ครับจับหัวใจ
어렵지 않아요. 일단 뽑아주 시면 돼요.
ครับ
오케이.
พร้อมจับหัวใจนะครับ
준비되셨죠?
네.
ครับ
พร้อมค่ะ
งั้นจับหัวใจได้เลยครับ
자, 하트 뽑아주세요.
ครับหัวใจนี่ครับหัวใจนี่
아, 여기 하트.
หัวใจอยู่นี่ครับ ไม่ใช่
한 분당 하나 씩.
네, 하나 씩.
คนละหนึ่งดวงนะครับคนละหนึ่งดวง
한 분 당 하나 씩만 뽑으세요.
นะฮะ
두둔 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 두 둔 두둔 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 두둔.
ครับ หัวใจของคุณ บอกว่ายิ้ม และกอดฉัน
미소를 보여주시면서 안아줘라고 썼어요.
ครับ
아, 네.
자, 가지고 계 세요.
ซึ่ง ไม่ได้แปลว่าผู้โชคดีจะได้ทำกับคุณอึนควางนะครับ
근데 이걸 써주신 분이 은광 씨가 이렇게 해준다는 보장은 없어요. 차트를 나중에 보게 되면 알아 요.
아, 게임.
โอเค
네, 네, 잠시만. 자, 현식 씨.
คนที่สองครับ
오케이.
มาครับ
재밌 다, 재밌다.
พยานซิกครับ อยากให้ B2B พูด strong strong strong
Strong, strong, strong이라고 얘기했으면 좋 겠대요.
โอเค
네.
แต่อาจจะไม่ได้ทำกับคุณ
네, 가지고 계시면 돼요.
คุณ ชังซอบครับ
네, 창섭 씨 여기 뽑아주 세 요.
เจ้าครับ โอ้โห คุณชังซอกได้ กอดฉันแน่นๆจับมือฉันแน่นๆแล้วบอกรักฉัน
나를 세게 안아주고 손을 꽉 잡아주고 사랑한다고 말해주고 오셨어요.
คุณจับถูกคนโรคจิตแล้วครับ
오. 오케이.
오 케이.
โอเค แต่อาจจะไม่ได้ทำกับคุณ
근데 창섭 씨가 해줄 수 있는 게 아닐 수도 있어요.
ครับ ไม่แน่ คุณเอียวคุณครับ
이룬 씨 뽑아주세요.
ให้จับครับไม่ได้ให้เต้นครับผม
네, 춤추는 거 말고 뽑아주시면 돼요.
<laughs> โอเค
자,
กลับมาแล้วนะฮะ
간다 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 간다.
อันที่ได้ B2B ทำเพลงให้พวกเราฟังเขาก็ทำอยู่แล้วนี่หว่า
우리를 위해서 곡을 만들어줘라고 했는데 팬분들을 위한 곡은 많으니까
오.
อ๋อให้ลองให้ฟังเขาก็มา
즉석에 서.
ฮะ ทำเพลงให้ฟังอ่ะ ก็รอฟังแล้วกันนะ
일단 나중에 한번 들어볼게요. 어느 분이 팬분들을 위해서
ครับ
오 케 이.
노래를 들려 주셔야 되는지 가지고 계세요.
네.
ต่อมาครับ
자, 프니엘 씨.
해피뉴.
โอ้
อ๋ออ๋อ 야
<laughs> ผมก็นึกว่าคุณจะอ่านบอกว่าถ้าถ่ายรูปคู่กับฉันให้ถ่ายรูปคู่ฉัน
ถ้าถ่ายรูปกับฉัน
이거
ถ่ายรูปไม่ได้ดูนกครับผม นะฮะ
같이 사진 찍어달라고 쓰셨어 요.
โอเค
네, 가지고 계세요.
ซองเจ
성재 간다.
อันที่ได้นะฮะ
네.
ครับ
네.
와우.
ยาวมาก
ครับ ยาวมากเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ
엄청 길어요. 한번 읽어볼게요.
ฉันจะรู้สึกมีมันไม่เหมือนฉันจะรู้สึกมีกำลังใจขึ้น
아, 제일 좋네.
เป็นคำอธิษฐานที่พูดได้คำเดียวว่าโคตรฉลาด
아니 진짜 똑똑하신 분인 것 같아요, 이 친구분.
네, 똑똑하세 요.
น้องเปิ้ลเธอฉลาดมากเพราะว่าต่อให้เธอได้คู่กับใครคนนี้เธอจะได้สิทธินั้น
네.
ระหว่างนี้ครับ ผู้โชคดี ชาวเมโลดี้ไทยแลนด์ฟังดีๆนะครับเดี๋ยวจะให้ B2B จับคนละคนคุณจำไว้ว่าคุณคู่กับใครแต่คำอธิษฐานนั้นอาจจะไม่ใช่ของคุณนะครับเดี๋ยวจะไปเล่นเกมกันโอเค
본인 의 짝꿍이 누군지 일 단 뽑 아야 돼요.
เชิญทุกคนจับคนละหนึ่งคนครับ
네, 뽑
네.
จับเลยครับ
아주세 요. 한 분씩 뽑아주시면 돼요. 하 나씩.
오 케이. 네.
นะฮะ
자, 푸니엘. 자, 순서대로. 푸 니엘.
คุณ จำนะฮะคุณพุเนียนะครับได้โซน BL แถวฟังก่อนนะฮะผู้โชคดีทั้งหมดนะครับได้ปุ๊บแสดง
กอดฉันแน่นๆ
คำอธิษฐานคือกอดฉันแน่นๆ
나를 세게 안아줘. 안아주고
และ
그리 고
เดี๋ยวฟังก่อนสิพ่อคุณกอดฉันแน่นๆและจับมือฉันแล้วบอกรักฉัน
여기서 끝나는 거 아니에요? 손 도 꽉 잡아주고 그 다음에 나를 사랑한다고 말해줘가 소원이었어요.
นอกจากนั้นจะได้อัลบั้มจาก B2B ด้วย
그 다음에 선물도 받아갈 거예요.
เชิญอัลบั้มมาเลยนะฮะอ่ะได้เวลาคุณให้รางวัลน้องแล้วครับโอเคพร้อมนะครับ
자, 준비. 손.
ครับ ผมรักเธอ อ๋อ
네, ขอบคุณค่ะ
ครับมอบ
네, 이거 CD 선물도 주세요.
มอบรางวัลให้ด้วยนะฮะโอเคครับเชิญลงได้เลยนะครับคู่ใครครับคุณคู่กับคุณมินฮยอกครับ
민혁 씨예요. 민혁 씨 짝꿍이에요.
โอ้โหชื่ออะไรครับชื่อกิฟ
สวัสดีครับ
ชื่อกิฟ
이름이 낍이에요, 낍.
น้องกิฟ
กิบ
กิฟ
กิบมินยอก
มิยอกครับคุณมิยอกครับคุณมีโอกาสครั้งเดียว
자,
เดี๋ยวก่อนนะฮะ
하나의 타기.
มีสิทธิ์ล่างลงมาในหัวใจดวงเดียวกันก็ได้มีสิทธิ์นะฮะพร้อมคุณมิยอกครับ하나 둘 셋โอ้
두루두두
คำอธิษฐานของคุณก็คือ
자, 소원이 뭐였냐면요.
ถ่ายรูปคู่กับฉัน
나랑 사진 찍어주세요 였어요.
와우!
เชิญครับ
좋다.
ดีมาก
부럽 다. 사진.
하나 둘 셋
자, 싸이 씨도
คือเขาให้รูปเดียว
네.
นะพี่กดไปให้ประมาณ30รูป30รูปหวังว่าน้องจะชอบสักรูปหนึ่งนะครับพี่กดไปให้30รูปจริงๆชื่ออะไรครับน้องฝ้ายน้องฝ้ายคู่กับใครครับซองเจ
30번 눌러주셨다고 요. 파이 씨래요, 파이. 성 재 씨 짝꿍이래요.
성 재.
คุณซองเชพร้อมไหมครับ
자, 준비되셨으면 뒤에 사다리 타기
ลากเลยครับ
시작해주세요.
ไปครับ
자,
เตเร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 
띠
โอ้โอ้
오, 럭키.
เดี๋ยวเมโลดี้เงียบก่อน คำอธิษฐานของน้องเปิ้ล คือได้กอดกับทุกคน
가장 똑똑하다고 했던 모든 멤버들이 안아주기.
เปิ้ลอธิษฐานแต่มาลงกับฝ้ายว่ะเฮ้ย เปิ้ลอยู่ไหนครับเปิ้ลอยู่ไหนครับ
이거 쓰신 분은 저기 앉아 계시는데 다른 분이 소원 풀이를 해주시네요.
อ๋อเปิ้ล อธิษฐานให้ฝ้ายอ๋อโอเค คือกอดทุกคน
한 분씩 다 안아주시는 거예요.
ผมให้คุณเลือกผมให้พวกคุณเลือกกอดทีละคนหรือรวมกันกอด
한 번씩 안아줄 건지 다 같이 한꺼번에 안아줄 건지 고르시면 돼요.
คุณอยากกอดทีละคน
다 같 이 안아줄 건지
หรือ
한 명씩
รวมกันกอดทีเดียว โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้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 
네, 감사합니다.
ฝ้ายฟินไหมฝ้าย
아, 주세요.
ฝ้ายรู้สึกเอาฝ้ายรับของรางวัลก่อน
선물부터 받으시고.
ฝ้าย โอ้ โอ้ ฝ้ายรู้สึกยังไงบ้าง คือทุกคนพยายามจะบอกว่าฝ้ายตอนที่เขาลุมกอดอ่ะแกหายใจดิดมกลิ่นเขา จังหวะนั้นฝ้ายตื่นเต้นกั้นหายใจ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
숨을 참고 계셔서 아무것도 못 맡으셨을 거라고.
ครับ แต่เมื่อกี้ผมเห็นร่างกายพวกคุณเบียดเขาแบบ
엄 청 꽉 껴 안아준 것 같다고 일곱 분이 다 같이.
เขาจะหายใจไม่ออกเลยนะครับ
아, 네.
แต่ไม่เป็นไรครับคนไทยชอบ
태국 사람 엄청 좋아한대요. 그렇게 꽉 껴안아주는 거.
아, 진짜 요? 아, 다행이네 요.
ครับคุณจะทำอะไรกับเขาก็ได้
뭘 해도 상관없어요. 다 좋아할 거래요.
เขาไม่ว่าคุณหรอกครับโอเคปรบมือให้น้องฝ้ายครับ
감사합니 다.
하 트.
เปิ้ล เปิ้ล เปิ้ลขอให้ฝ้ายจริง เดี๋ยวเปิ้ลลงเวทีมากอดพี่แทน
소원 쓰신 분은 붙어서 울고 계셔요.
พี่ให้ ชื่ออะไรครับ
이름이 뭐예요?
ออกเป็นคนเกาหลีค่ะ
네, 한국 분이시래요.
아,
ครับ
안녕하세요.
ฮาซง
하 소.
ผม ชื่อเกาหลีชื่อฮาซงผมก็มีชื่อเกาหลีเหมือนกัน
한국 이름 있대요, MC분도.
ซอยจึงซุก ช่างมันเถอะ
ซอยเต็มซึก이 한국 이름이래요.
네? 한국 이 름?
เขาบอกว่าคุณชื่อเกาหลีชื่ออะไรนะ
ชื่อเกาหลีผมเป็นคนแซ่ซอย
ซอยแทรกซอย
ซอยซอย
이름이 ซอย래요.
ซอย ซอยเตียงซึก
ซอยเต็มซึก
사이댄스?
사이 댄 스?
사이댄 스?
ครับเด้คู่ใครครับ
사이
อ๋อคุณยอนซิกครับเชิญครับพร้อมนะครับ
둥 띠리 리리리 띠
พร้อม แห่
띠
อ๋อ
빠바바바 바바바.
อุ้ย เดี๋ยวนี่แหละมันแสดงให้เห็น
오, strong 현식.
มันแสดงให้เห็นว่าคนเกาหลีกับคนไทยอธิษฐานแตกต่างกัน
아.
이게 지금
คน เกาหลี
strong strong strong이
ได้เป็นผู้โชคดีขึ้นมาให้ B2B พูดสตองสตองสตอง
아.
아.
คนไทยขึ้นมาลวนลามสุดฤทธิ์โอเคคำอธิษฐานของคุณคือห้ามโดนเนื้อโดนตัวให้พูดคำว่าสตองสตองสตองครับผม
자, 소원이 뭘 걸리셨냐면 태국 유행어인데
ครับ
우리 멤버분이 strong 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 해주고 끝나는 거예요.
ครับ
네.
<laughs> 되게 슬프겠네.
พร้อม B2B พูดพร้อมนะครับ
자, 이거 근데 다 같이 해달래요. Strong strong strong을.
아, 좋아, 좋아, 좋아.
โอเค
어떻게?
세 번.
พร้อม
준 비.
หนึ่ง 하나 둘 셋 ครับครับอ๋อโอเค
둘, 셋. 감 사합
โอเค
Oh, strong.
thank you
너무 좋아.
Yes, strong.
ผมรู้ว่าพี่คิดอะไรอยู่
Yeah.
ผมรู้ว่าพี่อยากให้ไปลงอธิษฐานของน้องเปิ้ลใช่ไหมผมรู้นะพี่คู่ใครครับอ๋อ leader ของเราเชิญเลยนะครับอ๋ออยู่นี่อยู่นี่มานี่เลยครับ
짝꿍이시래요.
저요, 저요. 아,
ผมก็มองหาอยู่
저요.
ขึ้นก่อนพร้อมครับลากได้เลยครับ
자, 사다리 타기 시작해주세요.
Yeah, let's go.
띠리리리리 띠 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 띠.
อุ้ยน่าสงสารเจ๊จังเลยอ่ะน่าสงส เจ๊จังเลยอ่ะ คนไหนมันเขียนคำอธิษฐานอันนี้ขึ้นมา มันน่าสงสารมากเพราะคำอธิษฐานของเขาคือให้ B2B ทำเพลงให้ฟังหน่อย
노래를 불러주셔야 돼요.
ครับ
만들어 주 세요.
그 러 면 아 노 래를
만들 어야 돼 요.
ต้องทำเพลงใหม่บนเวทีนี้เลยถูกไหมคะ
โอ้ทำเพลงใหม่ทำได้เลยเหรอครับ
가 능할까요? 즉석에서?
<laughs> 아, 즉석에서 아, 네.
ถ้าทำไม่ได้ผมให้เลือกระหว่างก่อนหนึ่งทีกับ
네? 뭐라고요? 안 돼.
อะไรนะ
지금 MC분이 뭐라 그랬냐면은 만약 즉석에서 노래 만들어서 불러주는 게 어려우면 그러면 이렇게 할까요?
안 돼.
안아준다거나 하는 순간 밑에서 안 돼라고 소리쳤어요.
อะไรนะอ๋อคุณอยากทำอะไรเขาครับ
네.
자, 네. 만약 즉석에서 노래를 만들어서 불러주는 게 어려우면은 어떻게 해주시면 좋을 것 같아요?
노래 가능합니다.
ร้องเพลงได้ได้
ได้ ร้องเพลง
그럼 노래.
I can do it.
โอเคร้องเพลง
자, 노래.
화이팅!
오, 이름, 성함이 이름이
나.
나
나.
ระหว่างร้องจับมือกันได้ไหม
손잡고 노래 불러줘도 돼요?
나
나.
미나.
มีนา
미나.
미나.
มีนาไม่ใช่มีนา
미나
โอ้
랄란 쭈쭈 I love you forever. 랄란 쭈쭈.
โอ้ครับก็เป็นซิงเกิลใหม่
ขอบคุณนะคะ
ซิงเกิลใหม่จาก B2B ชื่อเพลงว่ามีนานะครับผมคนต่อไปครับ
네.
ชื่ออะไรครับ ฝุ่นฝน
ฝน
ฝนคู่ใครครับ
ฝน
อ๋อพี่หุ่น
이룬 씨 짝꿍이래요.
พร้อมนะครับเชิญเลยครับ
준비되셨으면 사다리 타기 바로 시작해주세요.
띠 띠리띠 띠 띠 띠리리리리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  띠 띠리 띠.
คือ
뭘까요?
ยิ้มและกอดฉัน
나를 보고 웃어주고 안아줘라고 써놓으셨어요.
ครับเชิญครับให้ยิ้มและกอดฉัน
일단 웃어줘야 돼요. 미소를 보여주고 그 다음에 안아주시면 돼요.
นั่งพื้นก่อนครับโอเคพร้อม
시작!
โอ้ โอ้โห เออ อีหนูร้องไห้ทำไมลูก อีหนูดีใจใช่ไหมลูก
너무 기 쁘시대 요.
ครับผมโอเคโอเค ครับ ครับโอ้ตัวสั่นเลยขอบคุณครับโอเคโอเค
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ คนสุดท้ายครับ ชื่ออะไรครับ คุณกุ้งคู่ใครครับ อ๋อ
창섭!
เชิญซับ
Yes, ช้าง
자,
Come on baby.
คุณชางซับพร้อมครับ
가 자, 창섭 아.
เชิญเลยครับ
핫 뚜띠 뚜 빠라바라
โอ้โหอธิษฐานยาวๆอ่ะ
진짜 길었던 거.
ถ้า B2B เรียกฉันขึ้นไปบนเวที
나를 무대 위로 불러줘 서
ให้ถ่ายรูปกับฉัน
같이 사진 찍 고
และกอดฉันพร้อมบอกว่าสู้ๆนะแพรว
프레오야 힘내라고 하면서 안아줬으면 좋 겠다고.
โอเค เดี๋ยวเจ๊ชื่ออะไร เจ๊ชื่อกุ้ง
근데 이분은 이름이 꽁이에 요.
ช่างซับคุณต้องถ่ายรูปกับเขาหนึ่งรูป
일단 사 진을 찍 고
แล้วคุณต้องกอดเขาแล้วบอกว่าสู้ๆนะแพรว
이름 본인 성함은 꽁인데 여기에 프레오야 힘내라고 했으니까 프레오야 힘내라고 얘기해줘야 돼요.
ครับ
안아주면서.
แต่
프레오.
แพรว แพรวอยู่ไหนครับแพรวแพรวฟังนะแพรวให้ร่างทรงขึ้นมานะลูกนะ
프레오는 저기 있지만 영 혼만 들어 있을 거라고.
แพรวฟังนะลูกนะโอเคพร้อมถ่ายรูปก่อนเอากล้องมาไหม
네, 준 비. 네, 사진 일단 찍어야 돼 요.
อ่ะมา ได้กล้องแล้วแพรวเดี๋ยวแพรวไปเอารูปนี้ไปนะลูกนะนี่รูปแพรวนะลูก
사진 찍을 거예요.
โอเคพร้อม
아, 여기.
หนึ่งสอง
폴라 로이드.
잘 편한 다음에.
โอเคอีกรูปพี่ถ่ายเลยครับพี่จะให้ผมถ่ายอีกแล้วครับผม โอเคพร้อม ครับเราเป็นทั้งพิธีกรเป็นทั้งล่ามและเราเป็นทุกอย่างครับพร้อม one two three โอเค ไม่ติดเจยองก็ถ่ายรูปไม่เป็นนะครับเพราะเป็นล่าม นะครับ พี่เก็บก่อนนะครับ นะทีมงานถ่ายรูปเป็นไหมครับถ้าไม่เป็นเอามาให้ผมครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ อ๋อโอเค พร้อมแล้วครับคุณชางซอบครับ
자,
คุณต้องกอดเขา
안아주면서
แล้วพูดคำว่าสู้ๆนะแพรว
쑥쑥 나 프레오라고 하시면 돼요.
수수나 페어
โอเค
안아주면서
ครับก่อนครับ
수수나 페어.
โอเค มอบของรางวัลเลยครับอัลบั้ม นะฮะ
자, 마지막에 선 물.
รับอัลบั้มหน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค ปรบมือได้กับเจ็ดผู้โชคดีหน่อยแล้
감사합 니다.
ว แล้วส่งเสียงได้กับ B2B หน่อยครับ แต่ว่ากิจกรรมต่อไปเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมไม่รู้
다음이 뭔지 몰라요.